การกลับมาในรอบหลายปีของซีรีส์ Dragon Ball Budokai ในชื่อ Sparking Zero เกม Fighting ซีรีส์ Dragon Ball ที่กำลังมาแรงในขณะนี้ แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเกมนี้มันยังขาดอะไรไปบางอย่าง และในวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจสำหรับคนที่กำลังลังเลว่าจะซื้อมาเล่นเลยดีไหม กับ Dragon Ball Sparking Zero Review อย่างแรกเลยโหมดเนื้อเรื่อง โดยเกมนี้นั้นจะมีเนื้อเรื่องหลักอยู่ 6 เนื้อเรื่องและ 6 ตัวละคร ซึ่งเกมนี้เขาได้บอกว่ามันจะมีเนื้อเรื่องแยกที่ไม่เหมือนกับในอนิเมะหรือว่า What If นั่นเอง โดยในตอนแรกที่ผมเล่นนั้น ผมก็ได้งงว่าไหน What If ของมันวะ ในเมื่อผมเลือกอีกแนวทางหนึ่งแล้วสุดท้ายมันก็ไปจบอยู่เหมือนเดิม ก็คือโกคูกับราดิสก็โดนพิกโกโลยิงลำแสงใส่เหมือนเดิม เอ้า นี่มันแค่เปลี่ยน dialogue นิดๆหน่อยๆ แค่นี้เอง อันนี้เหรอที่เรียกว่า What If ใช่ครับ ตอนแรกผมก็คิดอย่างนั้นแหละ จนกระทั่ง ใช่ครับ ในการที่เราจะปลดล็อกฉาก What If นั้น เราจะต้องทำตามเงื่อนไขของมัน โดยแต่ละเนื้อเรื่องก็จะมีเงื่อนไขต่างออกไป ซึ่งถ้าผมไม่เห็นก่อนนี้ผมอาจจะเผลอโชว์โง่ไปแล้วก็ได้ เพราะว่าผมคิดว่า What If มันแค่เปลี่ยน dialogue เล็กๆน้อยๆ ทั้งๆที่ผมนั้นเล่นกากเอง และทำตามเงื่อนไขของมันไม่ได้ ในช่วงเวลาของเนื้อเรื่องนั้นก็จะเป็นตั้งแต่ภาค Z จนถึงภาคซูเปอร์ล่าสุดเลยนะครับ ผมก็ได้ลองเล่นหน่อยแล้วแล้วก็ได้ฉาก What If อันนี้มาแต่ว่าผมจะไม่ spoil คนดูแล้วกัน ในด้านของกราฟิกหรือว่าอะไรนี้เราไม่ต้องพูดเนาะเพราะว่าเราเห็นกันอยู่แล้ว เป็นการอัปเกรดใช้ Unreal Engine 5 ทำให้ภาพสวยขึ้นเยอะจากภาพบูโดไค ใช่ มันก็ต้องสวยขึ้นแหละ เกมภาคเก่าตั้ง10 กว่าปีที่แล้ว ตั้งแต่ผมสมัยประถม แต่ถ้าใครหวังเห็น cutscene แอนิเมชันแบบยาวๆ ก็มีให้ชมกันนะ แต่ว่ามีไม่มากเท่าไหร่ และขอบอกเลยว่าโหมด What If เนี่ยมันยาวมาก ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังเล่นไม่จบเลย ล่าสุดเพิ่งไปถึงตอน Freezer Saga เอง โอเค จบกันโหมดเนื้อเรื่องดีกว่า ต่อมาก็จะเป็นโหมดต่อสู้แบบกำหนดเอง ก็จะเป็นโหมดให้ผู้เล่นนั้นสามารถสร้างฉากการต่อสู้ของตัวเองใส่ cutscene สร้างเงื่อนไขการต่อสู้ต่างๆ อย่างเช่น เมื่อเลือดของตัวละครนั้นถึงกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ก็จะเกิด cutscene นี้ขึ้นมา ก็แล้วแต่ผู้เล่นจะสร้างสรรค์เอาเลย จะสร้างแบบจริงจังเท่ๆ cool ๆหรือว่าสร้างเกรียนๆก็ได้ แต่โดยส่วนตัวผมไม่ใช่สายสร้างสรรค์เท่าไหร่ผมก็เลย ไปเล่น map ของคนอื่น ซึ่งก็ฮาดี <laughs> ใช่ครับในโหมดนี้เมื่อเราสร้างแล้วเราก็สามารถอัปโหลดให้ผู้เล่นคนอื่นได้เชยชมผลงานของเราได้นั่นเอง ในโหมดฝึกสอนก็จะมีการฝึกวิชาต่างๆ มากมาย เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลย หรือว่าคนที่เคยเล่นเกมนี้แล้วแต่อยากจะฝึกเพิ่ม เพราะว่าระบบการต่อสู้เกมนี้เยอะมาก ต่อมาในโหมดต่อสู้ก็จะมีทั้งออนไลน์และออฟไลน์โหมด โดยในเกมนี้จะมีโหมดชิงเจ้ายุทธภพอยู่หลายโหมดมากตามในอนิเมะเลย มีตั้งแต่ศึกชิงเจ้ายุทธภพธรรมดายันถึงศึกประชันพลังระดับจักรวาล โดยในแต่ละโหมดนั้นก็จะมีกติกาแตกต่างกัน โดยรางวัลของทุกโหมดนั้นเมื่อชนะก็จะได้เป็นเงินซีนี่แล้วก็ปลดล็อกตัวละครแบบสุ่มอ้อใช่ลืมบอกเกมนี้ ต้องใช้เงินซีนี่ในการปลดล็อกตัวละครหรือว่าทำภารกิจของมันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโหมดภารกิจตรงตามชื่อเลยครับ เขามีภารกิจมาเราทำให้สำเร็จเราได้รางวัล ซึ่งก็เหมือนเป็นการเก็บความคืบหน้าของเราว่าเราเล่นไปถึงไหนแล้ว โดยรางวัลในแต่ละภารกิจก็จะแตกต่างกันออกไป ต่อมาในโหมดร้านค้าตรงตามชื่อเลยก็เป็นร้านค้าที่ขายสารพัดอย่าง มีทั้งการปลดล็อกตัวละคร การซื้อของเพิ่มพลัง หรือซื้อ skin เสื้อผ้าต่างๆของตัวละคร เพลง เสียงเอฟเฟกต์หรือว่าพื้นหลังตกแต่งการ์ดของผู้เล่น ต่อมา Player Card เอาไว้ใช้ในโหมดออนไลน์ทำให้คนที่มาสู้กับเรา หรือว่าคนที่มาส่องเรานั้นรู้ว่าเรานั้นเป็น main ตัวอะไรชอบอะไร blah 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 ประมาณนั้น ต่อมาในโหมดปรับแต่งสำหรับใครที่อยากให้ตัวละครเก่งขึ้นสามารถไปสู้ PVP หรือ PVE ก็ได้ สามารถที่จะใส่ไอเทมได้ในโหมดนี้ มีให้เลือกสรรมากมาย โดยแต่ละไอเทมก็จะแสดงผลต่างออกไป และเราสามารถแต่งตัวละครได้ตั้งแต่ชุด emote เสียงเพลงตอนเข้าโหมด Sparking หรือว่า สามารถเลือกได้ว่าถ้าตัวไหนมีฟิวชั่นก็สามารถปิดหรือเปิดได้ ต่อมาในโหมดอัญเชิญเทพเจ้ามังกร ก็จะเป็นการเรียกเทพเจ้ามังกรมาเพื่อขอพรต่างๆ เราก็เลือกได้เลยว่าเราอยากได้อะไร โดยในเทพเจ้ามังกรธรรมดานั้นก็จะมีของทั่วไปแต่ว่าถ้าเป็นเทพเจ้ามังกรแบบซูเปอร์เทพเจ้ามังกร ก็จะมีหัวข้อพิเศษคือปลดล็อกตัวละคร ซึ่งจะเป็นตัวละครพิเศษที่ปลดล็อกได้ด้วยวิธีนี้เท่านั้น โดยปัจจุบันจะมีซามัสกับโกคูแบ็กส่วนระบบเล่นแบบออนไลน์นั้นผมขอไม่พูดถึงเพราะว่า ตอนผมเล่นนั้นผมกดหาห้อง กดหานานมากหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอจนมันสร้างห้องเปล่าให้ผมรอคนเข้ามาจอย ผมรอเป็นชั่วโมงก็ยังไม่มีใครมาจอย เลยไม่ขอพูดเรื่องนี้ละกัน โดยระบบและโหมดต่างๆ ก็จะมีประมาณนี้ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่า Dragon Ball Sparking Zero นั้นก็ใช่สมคำล่ำลือเลยครับ ระบบ gameplay อะไรทุกอย่างดีไปหมด แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นภาคต่อของบูโดไคเทนไคชิที่เปลี่ยนอะไรมากมาย ตั้งแต่กราฟิกเอยเอฟเฟกต์เอย ระบบต่อสู้ใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาสำหรับใครที่เป็นแฟนเกมนี้นะขอบอกเลยว่าคุณจะได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง เพราะว่ากลิ่นอายของความเป็นบูโดไคเทนไคชินี่มาเต็ม แต่ผมเสียดายอย่างหนึ่งคือระบบ HUD หน้าเลือกตัวละครนี่มันรกไปหน่อย เยอะมากเลย ถ้าเทียบกับภาคเก่าแล้วผมว่าภาคเก่าทำ HUD ได้ดีกว่าไออันที่มันแบบว่าอันที่แบบว่าเลือก base ตัวละครมาแล้วพอกดเลือกเข้าไปปุ๊บเราค่อยเลือกร่างตามที่หลัง แต่อันนี้โอ้ดูดิเนี่ยรกมากเลยเต็มไปหมดไม่รู้อะไรเยอะแยะ และอีกอย่างคือเนี่ยตอนจะเรียกกลับไปหน้าโหมดการเล่นต่างๆนะทำไมต้องให้กดค้างก็ไม่รู้ทั้งที่ตอนกดเข้าก็กดทีเดียวเข้าหรือว่าอะไรเข้านะ แต่พอจะกดกลับไปหน้าโหมดเริ่มต้นเนี่ยทำไมต้องให้กดค้างไม่รู้เสียเวลา แทนที่จะกดทีเดียวก็ออกไปเลย แล้วก็ในบาง cutscene ของ skill ตัวละครนะยังความ smooth น้อยไปหน่อย อย่างเช่นเนี่ยอย่างโบลี่เนี่ยเห็นไหมเหมือน warp ไปเลย เนี่ยทำให้รู้สึกขัดใจในการต่อสู้ว่ามันไม่ smooth เหมือนแบบพอ ใช้ท่าโดนปุ๊บมันก็ warp ไป reset ใหม่เลย ไม่มีความต่อเนื่องของการต่อสู้สักเท่าไหร่ในบางท่า สรุปแล้วก็คือสำหรับใครที่เป็นแฟนเกมบูโดไคเทนไคชิแล้ว ซื้อเกมนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่ากลิ่นอายมาเต็มอย่างที่บอกไว้ แต่สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นหน้าใหม่แล้วก็จะหาเกม fighting เล่น และถูกใจเกมนี้ขึ้นมา ก็ขอ จะบอกไม่แนะนำดีไหม ก็ไม่ใช่ ก็แนะนำแหละแต่ว่ารอมาลดราคาก่อนดีกว่า เพราะว่าถ้าคุณซื้อมาแล้วระบบมันยุ่งยากมาก ถ้าเล่นไปนานๆ หรือว่าก็ตามสไตล์เกม fighting อ่ะ ถ้าเล่นไปนานๆ เล่นเรื่อยๆ ด่านเดิมๆ ซ้ำๆ มันก็จะเบื่อไปเรื่องปกติ ก็จะซื้อมาแล้วก็เสียดายตังค์ซะเปล่าๆ ในตอนนี้นะ เพราะว่าราคาก็แรงเอาเรื่องอยู่ แต่สำหรับใครที่มีเพื่อนเล่น คิดว่าจะเล่นเกมนี้ยาวๆ ขอบอกเลยว่าก็อาจจะใช่ ถ้าแก๊งของคุณนั้นเป็นสาย fighting ที่เล่นต่อสู้ fight กันได้ทุกวัน ไม่มีหยุดไม่มีเบื่อ เพราะเกมแนวนี้เพื่อนก็เป็นอีกสาเหตุสำคัญหนึ่งที่ทำให้เกมสนุกขึ้น เพราะว่าเกมแนว fighting มันต้องเล่นกับเพื่อนนะแบบท้าดวลต่อย fight กันต่อยในจอไม่พอไปต่อยนอกจอต่อ ส่วนใครที่ซื้อมาเพื่อที่จะเสพเนื้อเรื่องก็คิดว่าคุ้มนะ เพราะว่ามีทั้งเนื้อเรื่องธรรมดากับเนื้อเรื่อง What If เลย แต่อย่างที่บอกตอนต้นคลิปคือถ้าใครหวังจะมีแอนิเมชัน cutscene เท่ๆ ยาวๆ สวยๆ ขอบอกเลยว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบภาพนิ่งแล้วก็เป็น dialogue บทพูดซะมากกว่า สรุปรอลดราคาได้รอครับ แต่ถ้าใครรอไม่ได้ก็จัดมาเลยครับ โอ้ย <laughs> ไปเจอคลิปเก่าๆตอนเล่นมาตอนละ โอ้2013อ่ะ <laughs> ทำอะไรก็ไม่รู้ โอ้ภาพระดับ 4K ใช้ท่าไม่ตายเขาหลบได้ นี่เป็นไงโชว์การฟิวชั่นด้วย โอ้ยพอเหอะกูเขิน